ครับเน่าอีหลีครับเปิดมาในเหม็นหึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปเบิ่งว่าหลังจากหมักไว้อาทิตย์หนึงแล้วสี หรือการเปลี่ยนแปลงสิเป็นแนวใดไปเบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของ บ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับกับรายการเกษตรกับเสียงเพลงนะครับนำสาระเรื่องราวเกี่ยวกับ การบำรุงดินนะครับในไร่ในสวนนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง โดยเฉพาะตอนนี้นะครับบ่าวโรจน์ได้ นำเรื่องราวของการบำรุง รักษาหรือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับ สวนยางของบ่าวโรจน์นะครับ เหตุผลเพราะว่าหนึ่งจะได้ลดต้นทุนการผลิตในการซื้อปุ๋ย ซื้อสารเคมีนะครับ เนื่องจากว่าถ้ามีทางเลือกนะครับคือบ่าวโรจน์เนี่ยจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ใดๆเลยนะครับเข้าไร่เข้าสวน นะครับก็เลยมาทดลองใส่ ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน ไข่ไก่นี่แหละแล้วก็อีกตัวนึงก็คือที่ใส่ผสมผสานกันอยู่ตอนนี้ก็คือ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วบ่าวโรจน์เฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นเฮ็ด แบบบ่มีหัวเชื้อนะครับก็คือใส่ เขาเอิ้นจุลินทรีย์ไข่เน่านะครับก็คือใส่ไข่หมัก ไข่ไก่หมัก ไว้อาทิตย์นึงแล้วก็ผงชูรส คือส่วนผสมนี่ประหยัดมากๆนะครับ แต่หลังจากที่ใส่แล้วเกิดผล รับที่คุ้มค่านะครับโดยลดค่าใช้จ่ายบ่ต้องซื้อ ปุ๋ยเคมี นะครับอาจจะใส่ ปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่ง แต่ว่าสิ่งหลักๆก็คือจุลินทรีย์แล้วก็ ฮอร์โมนไข่ไก่เนี่ยแหละครับที่ว่าโรดใส่อยู่ในสวนเฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้นไม้ก็เจริญเติบโตงอกงามนะครับตามแบบฉบับในสิ่งที่เพิ่นต้องการนะครับถ้าต้นยาง ก็นำในเมื่อหาอาหารได้สมบูรณ์แล้วก็ นำอาหารไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็ไปสังเคราะห์แสง ผลิตน้ำยางมาให้เฮากรีดอันนี้คือขั้นตอนที่ธรรมดามากครับธรรมชาติเฮ็ดเกิดขึ้นได้นะครับ บ่าวโรจน์ก็เลย ใส่อยู่ณปัจจุบัน เดี๋ยวมื้อนี้นะครับบ่าวโรจน์สิพาไปเบิ่งติดตามผลงานนะครับการที่บ่าวโรจน์เฮ็ดจุลินทรีย์แบบบ่มีหัวเชื้อหรือจุลินทรีย์ไข่เน่า ไว้ได้ประมาณอาทิตย์นึงแล้วล่ะครับเดี๋ยวสิตามมาให้เบิ่งว่า ผลเป็นจังใดมีการเปลี่ยนแปลงจังใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันครับ ไข่เน่านะครับที่หมักไว้ ที่เหลือจาก มื้อนั่นนะครับที่ผสมบ่าวโรจน์บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเพราะว่าเฮ็ดไว้ทีละ 2-3 ขวด นะครับขวดนึงก็ใส่ได้หลายเติบครับเพราะว่า เมื่อมันเป็นจุลินทรีย์แล้วเนี่ย บ่าวโรจน์ก็สิใส่แค่ ครั้งละถังนึงเนี่ย ช้อนครึ่งเท่านั้นนะครับในการลดในการพ่นในสวนยางนะครับ นี่แหละครับจาก จุลินทรีย์จากไข่เน่านี่แหละครับเน่าอีหลีครับเปิดมาเนี่ยเหม็นหึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปเบิ่งว่าหลังจากหมักไว้อาทิตย์นึงแล้วสี หรือการเปลี่ยนแปลงสิเป็นแนวใดไปเบิ่งครับ ที่หมักไว้1อาทิตย์1สัปดาห์นะครับ2ขวดนี่ อันนี้หัวก็ผสมนะครับ อันนี้เพิ่งผสมได้ประมาณ2มื้อนะครับอันนี้เพิ่งผสมเพิ่งเฮ็ดนะครับ แต่ว่า2ขวดนี่นะครับขวดนี่เป็นสีแดง เริ่มสีแดงแล้วครับแต่ยังบ่ทันได้จัด อันนี้1อาทิตย์พอดีนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มออกสีแล้วครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวสีหยังก็ได้ครับเป็นจุลินทรีย์ได้เบิด นะครับนะแต่อันนี้ เอาไปขยายต่อก็ได้นะครับเป็นสีแดงแน่นอน นะครับอันนี้คือละ แบบบ่มีหัวเชื้อนะครับที่เฮ็ดมาให้เบิ่งมื้อนั้นนะครับ ก็สามารถนำไปใส่ในไร่ในสวนได้บ่าวโรจน์ก็ ทดลองเอามาเฮ็ด โดนแล้วล่ะครับบัดนี้ก็ได้ผลก็ หมักเทื่อละ 2-3 ขวดแต่ผู้ใดสิหมักหลายกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับแต่บ่าวโรจน์หาขวดบ่ทันก็เลย เฮ็ดไว้แค่2ขวดแต่ก็ได้ผลนะครับตอนนี้1อาทิตย์ผ่านไปเริ่มออกสีขวดนี้เป็นสีแดงนะครับแต่บ่ทันได้เข้มเดี๋ยว รออีกสักครู่น่าจะเข้มนะครับแต่ขวดนี้เป็น ออกสี แดง แบบบ่ทันได้เข้มคือกันแต่ว่าเป็นแดงอีกแบบนึงนะครับ เห็นบ่ครับ แต่ขวดน้อยนี่เพิ่งผสมนะครับได้2มื้อเดี๋ยวรอชมขวดน้อยน้ำ แต่อันนี้ก็ถือว่าได้ผลเดี๋ยวรออีกประมาณสัก 2-3 มื้อก็สีแดงจัดนะครับ นี่แหละครับคือจุลินทรีย์ไข่เน่า แบบไม่มีหัวเชื้อนะครับ เดี๋ยวก็สินำ2ขวดนี้ไปพ่นอีก15วันนะครับก็สิไปพ่นในไร่ยาง หรือในพืชในสวน ต่อไปนะครับ พืชทุกชนิดต้นไม้ทุกชนิดก็ต้องการจุลินทรีย์คือกัน นะครับบ่าวโรจน์ก็สินำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่แหละครับพี่ครับ นำมาฝากพี่ฝากน้องคือการทดลองการทำ จุลินทรีย์ไข่เน่านะครับมาฝากพี่ฝากน้อง ต่อไป ครับผม จังใดก็แล้วแต่ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องที่ ติดตามรับชม มาโดยตลอดวันนี้บ่าวโรจน์ ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรง ตลอดไปขอบคุณและสวัสดี ครับ